สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาฟังน้ำเสียงของ Yamaha MG12XU นะครับ ตัวนี้นะครับของผมนะครับ มันชำรุดนะครับ ตัวที่มันชำรุดนะครับ ตรงนี้นะครับชำรุดตรงนี้นะครับชำรุดจากการขนส่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ชำรุดนะครับ ครับนี่เลยครับ อย่ามาฟังน้ำเสียงของเขาแต่ใช้การได้ปกตินะครับสำหรับผู้ที่ ไม่ซีเรียสเรื่องสภาพนะครับ แต่การใช้งานปกติ ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ใช้เองนะครับ แล้วก็ EQ นะครับปรับแฟลตนะครับ cross ก็ปรับตามความถี่นี้เลย เสียง mid เสียงขยายกลางแหลมนะครับ แล้วก็ขยายเบสนะครับเลือกลำโพง ตัวนี้นะครับมันจะแจ้งคลิปก่อนๆก็คือ เสียงกลางแหลม ตัวหนึ่งใส่ network ตัวหนึ่งไม่ใส่ network นะครับ ก็เสียงเบสนะครับ สัญญาณเข้าจากคอมนะครับ มาเข้าช่องที่ 1 2 1 กับ 2 นะครับ ส่วน pad นะครับ ผมกดไว้นะครับ pad นะครับ เพราะว่าเสียงมันเกินนะครับ ผมได้กดเสียงไว้นะครับ แล้วก็ gain นะครับ ปรับตามนี้เพื่อที่ให้ไฟอ่ะ มันไม่ขึ้นเกินเลข 3 นะครับ ไฟPFL นะครับ ไฟเช็คสัญญาณนะครับ ส่วน EQ นะครับ ผมปรับแฟลตนะครับ ทุกอย่างปรับแฟลตหมดเลยครับสัญญาณเสียงประมาณนี้ ครับ เราก็มาฟังน้ำเสียงของเขาเลยนะครับ
ใส่ให้เบิร์ดเด้อใส่ดีเบิร์ดนะ
15 กุมภาวันวาเลนไทน์ 14ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
เอาช่วยกันหน่อยเร็ว
จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามอุ่นหนาว ปากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามอุ่นเศร้ามันคงผ่อนคลาย สโลแซกหวานๆจากอาจารย์ชัยครับ ใจเย็น ไก่วันที่14 กุมภาชายจำตรงที่ชายมือถือดอกไม้ละมาให้สีนั้นคิดมากังละเฮานางคุยกันใกล้ว่าดุดแต่มาบักปิ้งรักนั่งจำได้เลยว่าลืมละนอสาวจะเมื่อเกิดพอละวันนั้นแน่ใครหัวใจไม่บอกไม่อ้างกุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์
นะครับ เครื่องนี้นะครับใช้การได้ปกตินะครับ ไม่มีกล่องนะครับ มีแต่ตัวเครื่อง นะครับ ไม่มีกล่องเป็นเครื่องที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เครื่องที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นยังไม่วนในไทยนะครับ ผ่านไปก็ผ่านไปของผมเองนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ จะขอดูคลิปรีวิวส่วนต่างๆ volume ต่างๆ แล้วก็แจ็คต่างๆ มอนิเตอร์แจ็ค aux แจ็คอะไรต่างๆครับ ทักมาขอดูกับผมได้ เพราะผมไม่ได้ลงไว้ในเพจนะครับ เพราะเวลาโหลดมันโหลดช้าสำหรับเน็ตของผมมันไม่ดี นะครับ ทักมาถามขอดูได้นะครับ ผมจะส่งให้ในทางแชท นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ราคา 8,500 บาทรวมส่งนะครับสำหรับผู้ที่ซีเรียสเรื่องสภาพเรื่องกังวลเรื่องใช้การ นะครับ ก็ขอผ่านได้นะครับ ผ่านได้นะครับ ไม่ต้องอะไรนะครับ ผ่านได้เลยนะครับ ถ้าผู้ที่ซีเรียสเรื่องสภาพนะครับ ผมการันตีได้ว่าใช้การได้ 100% นะครับ เพราะผมแกะดูแล้วนะครับ แกะดูแล้ว แล้วก็ดูการชำรุดข้างในนะครับ แผ่นอะไรนะแผ่นเพจแผ่น วงจรนะครับ ไม่ได้ชำรุดนะครับชำรุดแค่กรอบนอกตรงนี้นะครับ ตรงนอกนี้รับประกัน 3 เดือนนะครับ จากผมเองรับประกัน 3 เดือนจากผมเองนะครับ นี่นะครับ ผู้ที่สนใจครับทักมาได้นะครับ ถ้าผู้ที่ซีเรียสก็ผ่านได้นะครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ